กางเกงบ็อกเซอร์ผ้าฝ้ายนะครับคุณลูกค้าครับกางเกงบ็อกเซอร์ผ้าฝ้ายผ้านุ่มใส่สบายระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับคุณลูกค้าครับวันนี้พ่อค้ามาจัดโปรนะครับพิเศษเฉพาะในไลฟ์สดของพ่อค้าเลยนะครับคุณลูกค้า ตะกร้าที่พ่อค้าปักหมุดไว้ให้นะครับคุณลูกค้าครับมีกันถึง2เซตเลยนะครับคุณลูกค้าครับเซตแรกนะครับ3ตัวนะครับคุณลูกค้าครับ92 บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าครับจัดส่งฟรีมีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับคุณลูกค้าครับ เซตที่2นะครับเป็นเซต5ตัวนะครับคุณลูกค้าครับ เซต5ตัวเลยนะครับมี5สีด้วยกันนะครับคุณลูกค้าครับมีสีดำสีเหลืองนะครับคุณลูกค้าสีเทาสีเทาเข้มและก็สีเขียวนะครับคุณลูกค้า เซต5ชิ้นนะครับ134 บาทเท่านั้นนะครับคุณลูกค้าครับจัดส่งฟรีมีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มใดๆเช่นกันนะครับคุณลูกค้า รีวิวจากพ่อค้าเองเลยนะครับคุณลูกค้าครับบ็อกเซอร์ตัวนี้นะครับพ่อค้าใส่อยู่เช่นกันนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นบ็อกเซอร์ผ้าฝ้ายที่ใส่นุ่มสบายมากนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นกางเกงบ็อกเซอร์ที่ใส่แล้วนะครับคุณลูกค้าใส่แล้วไม่อึดอัดนะครับคุณลูกค้าใส่แล้วไม่บาดขาไม่บาดเนื้อจนเป็นช้ำแดงนะครับคุณลูกค้าครับ และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้าครับขอบขาและขอบเอวนะครับใส่แล้วมันไม่ย้วยง่ายนะครับคุณลูกค้าครับตัวนี้นะครับ เนื้อผ้ายืดหยุ่นดีมากๆนะครับคุณลูกค้าครับ พี่ๆลูกค้าท่านใดนะครับเข้ามานะครับพ่อค้าเนี่ยฝากกด ไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้พ่อค้าด้วยนะครับคุณลูกค้าครับเพื่อที่ว่า วันหน้าพ่อค้าขึ้นไลฟ์อีกครั้งจะได้พบเจอกันง่ายๆนะครับคุณลูกค้าครับพ่อค้ามีสินค้าดีๆมาแนะนำกันทุกวันนะครับคุณลูกค้าพ่อค้าไลฟ์สดทุกวันนะครับคุณลูกค้าพี่ลูกค้านะครับท่านใดนะครับไม่มั่นใจเรื่องไซส์นะครับพิมพ์มาสอบถามพ่อค้าได้นะครับคุณลูกค้าครับ L 24ถึง L 26นะครับพ่อค้าแนะนำเป็นไซส์ M นะครับคุณลูกค้า L 26ถึง L 28พ่อค้าแนะนำเป็นไซส์ L เลยนะครับคุณลูกค้าครับ L 29ถึง L 31พ่อค้าแนะนำเป็น XL นะครับคุณลูกค้าครับ L 32ถึง L 34พ่อค้าแนะนำเป็น 2XL นะครับคุณลูกค้า L 35ถึง L 37พ่อค้าแนะนำเป็น 3XL นะครับคุณลูกค้าครับ L 38ถึง L 40พ่อค้าแนะนำเป็น 4XL นะครับคุณลูกค้าเกงบ็อกเซอร์ตัวนี้นะครับใช้ดีบอกต่อนะครับคุณลูกค้าครับบ็อกเซอร์ตัวนี้ใช้ดีมากนะครับคุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะใส่ไปทำงานนะครับใส่นอนใส่เล่นใส่ไปเที่ยวทะเลได้หมดเลยนะครับคุณลูกค้าครับเพราะกางเกงตัวนี้ มันเป็นทรงสปอร์ตนะครับใส่แล้วเท่มีเสน่ห์มากนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นกางเกงบ็อกเซอร์ที่ใส่เท่โชว์ขอบได้นะครับคุณลูกค้าครับขอบสวยเท่มากนะครับคุณลูกค้าครับ เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นไอเทมอีกตัวหนึ่งที่ผู้ชายทุกคนอย่างเราเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับคุณลูกค้าครับ พี่ๆลูกค้าท่านใดนะครับยังไม่เคยใส่กางเกงบ็อกเซอร์ลองเปิดใจให้กางเกงบ็อกเซอร์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ก่อนนะครับคุณลูกค้าครับเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ที่ใส่นุ่มสบายมากจริงๆลองสั่งเซต3ตัวไปใช้ก่อนนะครับคุณลูกค้าครับเซต3ตัวนะครับเพียงราคาเพียง95 บาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีมีปลายทางไม่มีบวกเพิ่มใดๆเลยนะครับคุณลูกค้าครับใส่นุ่มสบายแล้วค่อยมาสั่งเซต5ตัวใหม่นะครับคุณลูกค้าลอง สั่งเซต3ตัวไปใช้ก่อนนะครับคุณลูกค้าครับตัวนี้ใส่นุ่มสบายจริงๆนะครับคุณลูกค้าครับ